เรายังมีครับกลุ่มพี่น้องแรงงานข้ามชาติซึ่งไม่ถูกต้องตามกฎหมายจริงแล้วเป็นหลายล้านคนจากประเทศเพื่อนบ้านเมียนมาเสียส่วนใหญ่และจะมีแนวโน้มก็จะมีจำนวนพี่น้องแรงงานข้ามชาติจากประเทศเมียนมาที่จะเข้ามาประเทศไทยอีกมากมายหากสถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านของเรายังไม่สงบแล้วจัดระบบอย่างไรเกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติตรงนี้เป็นกลุ่มใหญ่จริงๆพอเรากลับมาดูครับว่าประเทศไทยเราดูในเรื่องเกี่ยวกับประชากรศาสตร์เราเห็นชัดเจนครับสังคมสูงวัยเต็มรูปแบบที่ท่านกรรมาธิการได้พูดออกมาได้ชี้แจงออกมาแถลงต่อสภาอีกสามสิบปีข้างหน้าถ้าถ้าเข้าไปแปดสิบปีข้างหน้าประชากรประเทศไทยเราจะเหลือแค่สามสิบล้านคนประชากรของประเทศไทยอีกสามสิบล้านคนมหาวิทยาลัยมหิดลได้จัดทำรายงานการศึกษาตรงนี้ขึ้นมาแล้วเราจะเอาแรงงานที่ไหนมาเติมเต็มเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศไทยของเราในอนาคตหากเราไม่สามารถจัดระบบการพัฒนาแรงงานอย่างเต็มรูปแบบได้เราต้องพิจารณาครับว่าแรงงานข้ามชาติเหล่านี้ไม่ว่าจะถูกต้องตามกฎหมายไม่ว่าจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายที่จะเข้ามาเสริมเติมตรงนี้ถ้าเขายังไม่สามารถเข้าสู่ระบบที่แท้จริงของประเทศไทยได้เราจะทำอย่างไร